เบิ่งใบลอตเตอรี่นี่แหละ ยามมันบ่ถืก ยามมันบ่ถืกก็แปรสภาพเป็นดอกบัว <laughs> ผู้นั้นซื้อบ่ถืกแหน่ ผู้นี้ซื้อบ่ถืกแหน่ ขอเขาเจ้ามาซะแล้ว เจ้าของซื้อบ่ถืกแหน่ซะแล้วพุ้นน่ะ แปรสภาพเป็นดอกบัวซะแล้ว เจ้าว่าเป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นจั่งใด <laughs> บาดนี้ เบิ่งดูพุ้นน่ะ ข้อยก็เลยอยากหัวขำตั๊ว มันบ่ถืกก็ไคตั๊ว มันยังมีงานประดิษฐ์ประดอย <laughs> แปรสภาพทันที <laughs> โอ้ยเนาะ ก็อยากถืกนำเพิ่นนั่นล่ะเนาะ จั่งซื้อเบิ่งแหน่พุ้นน่ะ ซื้อแล้วมันก็เป็นรูปแบบนี้ล่ะ คันมันบ่ได้ ขอเขามาแหน่ ผู้ใดบ่ถืกเอามา เอามา สภาพดอกบัวว่าซั้น สะสมไว้ปีนั่นแหน่ ปีนี้แหน่ งวดนั่นแหน่ งวดนี้แหน่ ไปซั้นแล้ว นี่เห็นบ่นี่ ใบลอตเตอรี่รัฐบาล ยามมันบ่ถืก มันก็ได้เป็นดอกบัว ซั้นแล้วนี่ ซื้อพอได้ฟังไปซั้นละ ใบสองใบ ซื้อหลายบ่ได้ ได้เปิดโรงงานพับดอกบัวตั๊ว ได้เปิดโรงงานส่งดอกบัวตั๊ว ซื้อหลายบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ซื้อน้อยๆ งวดละใบสองใบไปซั้นละ เบิ่งดูพุ้น ในที่สุดก็เปลี่ยนแปลงเป็นดอกบัว โดยอัตโนมัติซั้นแล้ว เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ นะ เห็นบ่นะ ไว้ถ้าเบิ่งจ้ะ ไคก็เฮาเผาไฟถิ่ม บ่มีประโยชน์ เผาไฟถิ่มบ่มีประโยชน์แล้ว ก็สิว่า โอ้ย พับดอกบัวคืองามแท้ ก็สิว่าล่ะเนาะ ดีก็เอาไปถิ่มเนาะ ก็สิว่าล่ะเนาะ บ่ เปลี่ยนแปลงทันกะทันหันเนาะ เจ้าว่าบ่พี่น้องเอ้ย ยามมันบ่ถืก เก็บสะสมไว้ว่ามัน เอ้ย เครื่องสอบปุ๋ยพุ้นละบ่ ผู้นี้แหน่ ผู้นั้นแหน่ตั๊ว ผู้ใดบ่ถืกก็มาเอาเด้อนี่ เก็บไว้ให้แล้วตั๊ว เก็บไว้ให้ มาเด้อ มาเอา ผัดว่าเด้ ก็ได้พับจั่งซี้แหล้ว สวยงาม สวยงาม ดอกบัวบานบัวตูม กะทันหันเลยแหล้ว คันบ่ถืก <laughs> เอ้ย ก็อยากให้มันถืกแล้ว บ่อยากพับเนาะ คันพับผัดบ่ได้เงินซะแล้ว นี่เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ คันพับผัดบ่ได้เงิน คันมันถืกก็ไปรับปั๊บโลดเด้ มันยังไคอยู่ พอได้ อันเด้อ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หมู่เจ้าก็อย่าอยากพับเด้อ ผู้ใดก็ได้ มันสิบ่ถืก ถ้าบ่อยากพับพุ้นล่ะ คันอยากพับนี่บ่ถืกแท้ ข้อยก็บ่อยากพับคือกันล่ะ แต่ข้อยก็หาขอเอาแหน่ ของเจ้าของแหน่ ซั้นล่ะ เทื่อมันถืกเนาะ เทื่อมันถืกนำเพิ่น เทื่อมันถืกรางวัลที่ 1 ก็ซื้อไปซั้นล่ะ ซื้อไป บ้านเมืองเพิ่นยังถืก บ่เป็นทีเฮาจักเทื่อบ่เนาะพี่น้องเนาะ หาเทื่อหันเป็นทีหมู่เฮาเนาะ ซื้อไป ได้กระถางหนึ่งพุ้นละ ได้กระถางหนึ่งทันทีเลยแหละ คันบ่ถืก สวยงามอย่างใหญ่เลย โอ้ย เอาไว้แค่นี้ล่ะ อย่าสิเบิ่งโดนหลาย พระผู้อยากเบิ่งก็ได้ คันมันบ่ถืกมันสิได้พับ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ